ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ก็อยู่กับผม My Love Channel Gamecaster อีกแล้วนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่หายไปนานผมต้องเรียนออนไลน์นะครับ แล้วก็ เขียนการบ้านออนไลน์นะครับ ทุกคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาอีกแล้วนะครับ ยินดีด้วย นะครับ แล้วก็ถ้ามีเสียงอะไรดังหรือเสียงอะไรเบาก็ต้องขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Zombiz Tsunami ด้วยนะครับผม ซึ่งเกมนี้จะทำให้เรากลายเป็นซอมบี้นะครับ เราต้องไล่ พวก เราเป็นซอมบี้ตัวหนึ่งนะครับ ที่จะคิดจะครองโลกนี้ให้ได้นะครับ เราต้องไปกินพวกคนเพื่อสร้างประชากรซอมบี้ได้มากที่สุดนะครับ อย่ามัวรีรอนะครับ ไปกันเลย มานะครับ นี่ผมกับเพื่อนเล่น เขาบอกว่าให้เรากินประชาชนคนนี้ครับเขาบอกให้เรากินคนคนนี้ โอเคครับ โอ้เขาบอกว่าให้เรากระโดด ครับ กระโดด ข้ามรถ โอ้กระโดดข้ามเหวกดค้างนะครับ เพื่อกระโดดแบบได้สูงๆมา แล้วก็เราต้องกินคนให้มากที่สุดนะครับด้านบนจะมีบอกอยู่ว่าซอมบี้เรามีกี่ตัวนะครับ ประชาชนซอมบี้เราเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วตอนนี้เรามีซอมบี้มากพอที่จะพังรถได้แล้วนะครับ โอเค กินคนมา เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรอู้ มังกรเหรอเนี่ย โอ้มังกรทำอะไรได้ อู้พ่นไฟได้ด้วยกินรถทหารอุ้ยมีระเบิดด้วยอู้พ่นไฟได้พ่นไฟได้ดีมากดีมาก โอ้ใบนางกากข้างหลังนี่สวยงามจริงๆนะ โอ้อะไรอ่ะโอ้โหมีพวกเฮลิคอปเตอร์มีพวกรถมาด้วยนะครับเพราะผมไม่กลัวนะครับเพราะผมมีเจ้ามังกรเจ้าตัวนี้นะครับ โอ้ ประชากรซอมบี้เราเยอะขึ้นนะครับ มาครับ นะครับ มาตอนนี้ก็ เหลือจุด ก็เมื่อกี้ก็เป็นการสอนนะครับเราเล่น นี่อะไรเนี่ย ว้าวลูกบาสครับมีมินิเกมให้เราเล่นด้วยนะครับ นะครับกินโคนเข้าไปมาครับมาครับโอ้ยกระโดดข้ามรถก่อนนะครับ นะครับ ไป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  กระโดดข้ามเหวกินคน ครับเก็บเหรียญเก็บเหรียญกระโดดดึงดึงดึงเป็นมาริโอเลยโอ้รถเมล์รถโรงเรียน โอ้ดูฉากข้างหลังครับนักบินนักบิน กินไปซะ โอ้ทุ่นระเบิดทุ่นระเบิดโอเคในถังขยะมีเหรียญให้เก็บด้วยนะครับ นะครับครับครับมาเราอยู่ในรถแองเจลีน่าครับ นะครับ กินคนกินผู้หญิงคนนี้ร้องอะไรไม่มีใครช่วยหรอก มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเพื่อนเราโดนระเบิดไปแล้วมาครับได้อะไรอู้นินจานินจาอู้กระโดดสองครั้งได้นะครับกดที่หน้าจอสองครั้งจะเป็นการม้วนตัวหลบ หลบเหรอโอ้ นินจานี่อย่างเท่อุ้ยเกือบโดน นินจานี่เท่มากเลยผมชอบนินจา โอ้เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เกือบไปนะครับ ไปมามามาอย่าให้โดน ทุ่นระเบิดอย่าตกเหวนะครับถ้าซอมบี้ของเรานี่ตายหมดนะครับจะเป็นการแพ้โอ้ย โดนฉากบังนะครับมาครับ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป นักบินอุ้ยอุ้ยรถมาครับเดี๋ยวเราต้องกระโดดโอ้ยกระโดดหลบไม่ได้มันกระโดดหลบต่อเนื่องไม่ได้ครับโอ้ย โทษทีครับ มาครับ มาเล่นบาสเล่นบาสโอเค โอ้ยตกเหว อย่าตกเหวนะ คนข้างหลังโอ้อย่าว่าแต่คนข้างหลังเลยคนข้างหน้าก็ไม่รอดแล้วโอ้อะไรนี่บอลลูนโอ้ ซอมบี้ของเรากลายเป็นซอมบี้บอลลูนไปซะแล้วนะครับอุ้ยเครื่องบิน ทำลายไม่ได้ต้องมีซอมบี้16ตัวนะครับ อุ้ย ขว้าง ไม่ได้อู้มีคนอยู่ในถังขยะ ครับมาครับ มาครับลอสแองเจลิน่า ลอสแองเจลิส ผมมีอ่านถูกอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค อุ้ยกันกินกินกินอุ้ยเหลือ3ตัวอุ้ยเหลือ2ตัวกินคนมา โอ้มันจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ อุ้ยพังอุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เก็บเหรียญนะครับเอาไปซื้อของอุ้ยอุ้ยเหลือซอมบี้ตัวเดียวแล้ว อย่าตายนะอย่าตาย อุ้ยอุ้ยประชากรเยอะ อุ้ย เพิ่มขึ้นมาเป็น5ตัว อุ้ยมาได้โบนัสอีกแล้วนะครับว้าว นักรักบี้นี่หว่าทำอะไรได้อู้รู้สึกว่าจะชน พวกกับระเบิดกับอะไรได้นะครับชนอะไรก็ได้ไม่กลัว แต่รู้สึกว่าจะกระโดดได้สั้นนะขาสั้นนี่เอง โอ้โห มัน กระโดด สั้นมากอ่ะ โอ้ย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 เอากินทหารโอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยมันตาลายนะครับ หลังๆยิ่งตาลายอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาชุดบาสพลาด อุ้ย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  อุ้ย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 นี่ผมตั้งใจเล่นอยู่นะครับอุ้ยอุ้ยตั้งใจเล่นทีตายเลยนะครับโอ้ หมดแล้วนะครับโอเคอู้นี่คืออะไรนี่สะสมยาอู้ สะสมน้ำยาเหรอ อ๋อโอเคนะ ว้าวสกอร์ที่ผมทำได้สูงสุดคือ39นะครับ โอ้ดีมากเลยมีของอะไรให้ผมซื้อไหม อะไรเนี่ย คืออะไรอัปเกรดเหรอ นี่คือ น่าจะเป็นโปรโมชั่นการเติมนะครับ อ๋อนี่ก็มีพวก ให้เราซื้อนะครับพวกพลังวิเศษต่างๆแล้ว UFO ผมยังไม่เคยได้เลย ใจเอ็น ซอมบี้นี่ก็ยังไม่เคยได้นะซึนามิก็ไม่เคยได้ โห เยอะเลยครับ มาเล่นกันต่อ โอเค นะครับ ไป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  ซอมบี้ของเรายัง อยู่ตัวเดียว ถือพลาดอีกแหละ ทำไมผมเป็นนักบาสที่ไม่เก่งเลย นะครับ กินโคน โอเค จัด โอเค ได้มาอีกคน ชูดบาส ชูดบาส ต้องชูดให้ดีๆนะครับ ไม่งั้นไม่ลง กินซะ โอเคนะครับ อุ้ย มาครับ achievement เยอะจังเลย ภารกิจนะครับ โอเค อุ้ย ทหารเยอะจริงๆ มาครับ มาได้กล่องโบนัส ได้ซึนามิ ว้าว กดแท็บรัวๆ จะกดแท็บรัวๆ มันจะกลายเป็นการ ปล่อยคลื่นน้ำให้มันสูงขึ้นนะครับ มาครับ โอ้ ดีมาก เฮ้ย ซึนามิก็เป็นพลังพิเศษที่เก่งเหมือนกันนะ โอเค โอเค ปล่อยซะละ โอ้ย เฮลิคอปเตอร์ เอาคนข้างหลัง ตกไปแล้วนะครับ นะครับ กระโดด กระโดด โอ้ย กระโดดพลาด อยู่ในกระหลักกับระเบิดแบบนี้แกจะออกมาได้เหรอ โอเค นะครับ อยู่ในทะเล โอ้เอา โอ้ย ลืมตัว ว่าสามารถพังรถเมล์ได้ โอเค คนเยอะจริงๆ แบบนี้ โอ้ย ชุดพลาด อุ้ย อุ้ย ว่าแล้ว ว่ามันต้อง ไอ้พวกนี้ วางกับระเบิดกันเยอะ มันหลอกเรา มันหลอกเราให้ขึ้นไปอยู่บนนั้น มันหลอกเรานะครับ แหม่ อุ้ย โบนัสกล่องโบนัส นินจาอีกแล้ว โอ้โห มา พังคน อุ้ย อุ้ย เครื่องบิน อุ้ย ดีนะ ไม่กระโดดลงนะ อุ้ย อุ้ย กดค้าง โอเค มาครับ กระโดด กระโดด อุ้ย กระโดดหมุนตัวอย่างเท่ นะครับ เก็บเหรียญ อุ้ย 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 แล้ว อุ้ย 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 เฮ้ย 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 เป็นอะไรวะเนี่ย โอ้ ตาย โอ้โห แม่ง มาครับ สะสมน้ำยา อู้ ได้แล้วนี่นะ มาครับ อู้ ได้เงินด้วยนะ กี่บาทเนี่ย 200 บาทนะครับ นะครับ โอเค สะสมน้ำยาเพิ่มไป นี่อะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงเหรอ ว้าว 30 เพชร มีอยู่นี่หว่า ไอ้นี่มันฟรีเหรอ นะ เปิดกล่องนะครับ ได้กล่องอะไรเนี่ย อู้ ไข่ อะไรเนี่ย อู้ เจ้าตัวนี้มันสามารถทำให้พวกกับระเบิดนะครับ จะกลายเป็นเหรียญใน 12% โอเค เล่นกันอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วย โอ้ น่ารักจริง สัตว์เลี้ยงเรา มีโอกาส 12% นะครับ ที่จะทำให้ระเบิดกลายเป็นเหรียญ โอเค อุ๊ย โดนป้าย กินคนผิวดำ ผู้หญิงผิวดำ โอเค ชูดบาส ต้องชูดบาสให้ครบ 25 ครั้งนะครับ ตอนนี้ผม 27 ดิ ไม่ใช่ 27 โอเค ขึ้นไป กระโดด ไหนสัตว์เลี้ยง โชว์พลังของแกให้คุณผู้ชมดูสิ ว่าแกมีดีอะไร โอ้ ไม่มีคนอยู่ในถังขยะด้วย ขึ้นไปอ่ะ ไหนแกไม่เห็นทำอะไรได้เลย ไหนเสกให้ฉันดูหน่อยสิ คุณผู้ชมจะได้รู้ เฮ้ย อุ้ยได้อะไรเนี่ย อู้ ใจแอนซอมบี้นะครับ สามารถยิงเลเซอร์ได้ด้วย เลเซอร์ที่สามารถทำลายได้ทุกสิ่งนะครับ ยิงระเบิด โอเค ชุดบาส โอ้โห ชุดไม่ได้ตัวมันใหญ่เกิน พังรถ อุ้ย คนอยู่กันเยอะ อุ้ย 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 มาครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรเบาหรือเสียงอะไรดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ วิ่งไป อุ้ย โดน อุ้ย โดนระเบิด2คน 2ตัวเลย อุ้ย กัดมา เกือบจะ อุ้ย หล่นไปซะแล้ว อุ้ย เพื่อนเราหล่นไปหลายคนเลยนะเนี่ย โอ้ อุ้ย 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 ตกเหว ตกเหว อุ้ย ตกเหว ตกเหวนี่มันน่ากลัวมาก โอ้โห มาครับ มา อุ้ย กระโดด กระโดดหลบรถ กระโดดหลบรถ นะครับ สึนามิอีกแล้ว โอเค โอเค โอ้ย พังให้หมดนะครับ มา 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 โอเค โอเค พัง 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 พังรถได้ พังระเบิดได้ พังได้ทุกสิ่งนะครับ โอ้ย ดีมาก โอ้ย 15 ตัว ว้าว แม่ง ผมคัน ผมปล่อยมือ โอ้โห น้ำยาเกือบครบแล้ว โอเค 35 ไหน มีอะไรซื้อมั่ง อู้ ซอมบี้สามารถเราใส่หมวกได้ด้วยเหรอ โอเค ซอมบี้เราใส่หมวกนะ โอเค ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ สนุกดี เล่นได้เพลินๆเลย เล่นได้ไม่ยากนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับ ก็
วัน พรุ่งนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ก็ แสดงความยินดีด้วยครับที่ ถึงปีใหม่แล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ ผมก็ ต้องไปฉลองนะครับวันนี้ ผมจะไปฉลองกับครอบครัวนะครับ โอเคครับ ก็ จบได้แล้วนะ โอ้โห